แกรมทัวร์แรกของวันนี้นะคะ เป็นการมาศูนย์น้ำมันสนของรัฐบาลเกาหลีชื่อว่าโดคือน้ำมันสนเข็มแดงเขาไม่ให้เป็นภาพข้างใน มันเป็น มันเป็นเนี่ยเอ่ออะไรนะ น้ำมันที่สกัดมาจากใบสน สามกิโลได้หนึ่งแคปซูลเลยอ่ะ ตกเม็ดละร้อยกว่าบาท อันนี้แถมหนึ่งแถมหนึ่งแล้วนะ แล้วเขาก็มีการตรวจเลือดเส้นเลือด ก็ทุกคนจะมีปัญหาสุขภาพหมดเลย เศร้าไหมเราก็มี แต่จะให้ตรวจจิ๋วซะหน่อยเขาไม่ยอมตรวจน้องพิมพ์อ่ะ นี่มาถึงที่ปากปล่องภูเขาไฟซองซานอิลชุลโบนะคะ
ไหนจิ๋วหันมาหน่อยสิลูกเป็นไรลูก
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนไปดูวิว มา ไปยิ้ม ตอนนี้ กำลังเดินขึ้นยอด ซองซานอิลจุโบ เหนื่อยมากเลย ได้ยินข่าวนางมิว ลูกเดินเองด้วยนะ เก่งไหม ตอนนี้
เป็นไง
อยู่ยอดปากปล่องซองซานอิลจุงโบแล้ว เย้
จิ๋วเดินมาเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยไหมเขาหนาวเขาหนาว เขาหนาวไหม สบาย มีไหมสาหร่าย สบายนะ เฮ้ยเอาป๊อกกี้ พี่เหรอ